สวัสดีพี่ๆชาว EZRA ทุกท่านนะคะ พบกับโค้ชแททู Ezra Wealth Community พื้นที่แห่งความมั่งคั่งในการเทรดค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับบทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 24 มกราคมเปิดด้วยข่าวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับ PMI เป็นทั้งภาคการผลิตและก็ภาคบริการ ก็ลักษณะนี้ที่ออกมาเนี่ยค่าที่มากกว่า 50 ขึ้นไปนะคะ ก็จริงๆแล้วก็มีโอกาสออกมาดี แต่ว่ามันจะมีในส่วนของ PMI ที่เป็นภาคการผลิตถ้าออกมามากกว่าการคาดการณ์นะคะ หรือออกมามากกว่า 50 โอกาสที่วันนี้ราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวลงเล็กน้อยนั่นเองนะคะ แต่ส่วนภาคบริการนะอย่างที่บอกนะว่าสหรัฐนะคะเขาจะมีภาคบริการเนี่ยมากถึง 80% เพราะฉะนั้นแล้วนะคะค่าที่ออกมามากกว่าการคาดการณ์โอกาสที่ดอลลาร์จะมีการแข็งค่าก็จะมีนะคะในช่วงเย็นวันนี้มีข่าว 3:45 นะคะฝากพี่ๆติดตามข่าวกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบเทรดทั้งสาย Fundamental นะคะร่วมกับ Technical ก็ติดตามข่าวนี้ได้เลย เรามาดูกราฟทองคำวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันที่โค้ดวิเคราะห์นะคะกราฟราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2,773 จากเมื่อวานนะคะมีการแรลลี่ขึ้นมาเนี่ยจากระดับ 2,736 นะคะจนถึงตอนนี้จริงๆมันมีการฉลับขึ้นไปนิดนึงนะคะคือ 2,777 วันนี้ค่อนข้างจะใกล้แนวต้านมากๆนะคะแนวต้านวันนี้อยู่ที่ 2,790 ก็คือเป็น high เดิมของเขานั่นเองนะคะดูวันนี้มันจะทำ all time high ไหม <laughs> ทองคำจะมีการทำ all time high หรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูนะคะหรือจะทำ new high หรือเปล่าก็อาจจะรอ volume ช่วงบ่ายก็ได้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยมี volume ช่วงเย็นด้วยก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ PMI วันนี้เราจะเล่นยังไงนะคะสำหรับใครที่อยากจะรอขายก็ อาจจะต้องรอที่จุด 2,790 ประมาณนี้ นะคะเพราะว่ามันเป็น high เดิมเนาะโอกาสที่มันจะมีเอฟเฟกตรงนั้นก็อาจจะมีนะถ้า sell บริเวณตรงนี้จริงๆโค้ชคิดว่าถ้ามันชนเนี่ยโอกาสที่มันจะย่อก็มีนะคะอาจจะสักประมาณ500จุดถึง 1,000 จุดก็ได้นะส่วนใครที่จะเทรดหน้า buy วันนี้มี2ลักษณะในการเล่นนะคะลักษณะแรกก็คือในกรณีที่กราฟเนี่ยมีการ break out ด้านบนคุณก็สามารถ follow ตามได้เลยนะตามเทรนด์ของมันณตอนนี้นะคะแต่ถ้า กราฟราคามีการย่อตัวลงมาสักประมาณโซนนี้คือโซนเดิม 2,742 ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอาจจะรอเข้า buy ที่บริเวณโซนนี้ก็ได้นะเพราะว่าโซนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมี แนวรับอยู่ก็คือเขาลงมาทำรับใหม่ที่บริเวณนี้นะคะสังเกตดูนะนี่โซนนี้เลยจากนั้นเนี่ยมีการแรลลี่ขึ้นต่อนะคะทำ new high ไปเรื่อยๆในกรอบนี้นะคะเป็น new high กรอบนี้นะที่โค้ชตีไว้เนี่ยนะวันนี้เล่นไม่ยากนะคะก็ถ้าใครรอ buy ก็จะมี2แบบแบบ breakout แล้วก็ย่อมาแล้วก็ buy ตามส่วน sell นี่มีให้1จุดละกันนะคะคือจุดนี้นะแต่ถ้าอยู่ดีๆ PMI ออกมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะอาจจะมีการกดตัวลงก็ได้นะหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้อันนี้ กันไว้ละกันนะคะอาจจะไม่ถึงก็ได้อีกแผนหนึ่งก็อาจจะต้องรอ breakout ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาเล่นต่อ ขายซ้ำที่บริเวณนี้นะ ประมาณจุดที่ต่ำกว่านะคะ เป็นจุดที่มันมีการดีดขึ้นเล็กน้อยก็คือ 2,740 ประมาณนี้นะคะ ส่วน target ที่เราอยากจะได้เนี่ยก็ตามแนวรับแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ 2,721 จนถึงถ้ามันหลุด 21 ได้โอกาสที่มันจะทุบต่อมันก็จะมี ก็คือเล่นตามด่านไปแล้วกันนะคะ เล่นตามแนวรับแนวต้านเนาะ วันนี้บทวิเคราะห์ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะวิเคราะห์ใน time frame ใหญ่หน่อย เพราะว่าด้วย กราฟมันค่อนข้างที่จะใกล้กับ high เดิมของมันแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูเก็บสาระความรู้ท้ายคลิปกันเลยดีกว่า เรายังอยู่กับ 10 อย่างที่คุณควรรู้ก่อนเลือกโบรกเกอร์ Forex นะคะ รอบที่แล้วเนี่ยโค้ชก็มีการแชร์หัวข้อที่ 5 กับหัวข้อที่ 6 ไป วันนี้เป็นหัวข้อที่ 7 นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง spread แล้ว spread มันเกี่ยวข้องอะไรกับการที่เราเนี่ยต้องเอามาใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกโบรกเกอร์ล่ะ วันนี้โค้ชมีคำตอบให้กับทุกคนนะคะ โค้ชจะอธิบายคำว่า spread ให้ฟังสั้นๆก่อน spread จริงๆแล้วเนี่ยมันก็หมายถึงส่วนต่างระหว่างราคา bid แล้วก็ ask นะคะ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนต่างระหว่างราคา 1.1123 ลบกับ 1.1120 เนี่ยมันก็จะเท่ากับ 0.003 ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย spread มันก็จะเท่ากับ 3 แต่ว่าถ้าในตัวอย่างเนี่ยจุดทศนิยมนะคะมันมีแค่ 4 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถ้าผลมันออกมาเท่ากับ 3 มันก็จะมีหน่วยเป็น pip แต่ถ้าหากว่าในโบรกเกอร์ไหนที่มีจุดทศนิยมมี 5 ตำแหน่ง ผลที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็น 30 point หรือ 3 pip นั่นเอง ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเราต้องการ sell คู่เงิน EUR USD โบรกเกอร์เนี่ยจะให้คุณขายในราคา 1.1120 นะคะ เขาเรียกว่าการ bid แต่ถ้าหากคุณเนี่ยต้องการขอซื้อ คุณจะได้ในราคาที่ 1.1123 นะคะ เขาเรียกว่า ask ที่เป็นราคาแพงกว่าราคาขาย ทีนี้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า bid กับ ask มันคืออะไรนะ เดี๋ยวโค้ชจะอธิบายให้ฟังเล็กน้อยก่อนว่าความหมายของ bid กับ ask มันคืออะไร เอา bid ก่อนละกันนะคะคำว่า bid เนี่ยมันคือราคาที่เราเนี่ยจะทำการขาย มันจะใช้เมื่อเปิดการซื้อขายแบบ sell โบรกเกอร์เนี่ยก็จะเสนอราคาให้คุณ bid นั่นเอง แต่ถ้าในกรณีที่เป็น ask ล่ะ คือราคา ask เนี่ยมันจะเป็นราคาที่เราจะทำการซื้อนะคะ มันจะใช้เมื่อเปิดการซื้อขายแบบ buy โบรกเกอร์เนี่ยจะเสนอให้คุณเนี่ย ask ประมาณนี้ไม่งงใช่ไหม ลองไปทดสอบดูหรือลองไปดูในตลาดจริงหรือกราฟจริงก็ได้ มันจะมีเส้นยาวๆนะคะ เราจะเห็นเป็นเส้น bid แล้วก็ ask เราไปดูลองซื้อขายดูก็ได้ว่าเวลาเราขายแล้วก็เวลาเราซื้อเนี่ยเวลา sell หรือ buy เนี่ยเราจะได้ราคาที่ตรงไหน เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ อันนี้โค้ชอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ ทีนี้ spread เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนค่าธรรมเนียมนะคะที่เราต้องจ่ายทุกครั้งเมื่อเวลาเราเปิดออเดอร์ ซึ่งรายได้ของโบรกเกอร์เนี่ยจะได้จากส่วนนี้เลยนะคะ เพราะการเปิดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ในตอนแรกเนี่ยออเดอร์ของเราเนี่ยมันจะติดลบก่อน นั่นไม่แปลกนะคะ เพราะว่ามันมาจาก spread นั่นเอง โดยที่เราเนี่ยจะต้องเสีย spread เป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับทางโบรกเกอร์ทำให้ spread เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ ที่เราจะใช้ในการตัดสินใจเลือกเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นั้น เนื่องจากค่า spread แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยมันไม่เท่ากัน เอ๊ะ แต่โค้ชคิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าโค้ชคะโค้ชครับทำไม Spread แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยมันถึงไม่เท่ากัน วันนี้โค้ชก็มีคำตอบมาให้นะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบก็ได้นะว่าทำไม spread แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยมันไม่เท่ากัน คือเวลาที่เราเห็นราคาบนหน้าจอกราฟเทรดของเราเนี่ยราคาที่โบรกเกอร์ feed มาจาก LP ก็คือ Liquidity Provider นะคะ ขอเรียกสั้นๆว่า LP เนาะทำให้ spread ที่เราเห็นในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะ feed ราคามามันไม่เหมือนกันไง วิธีการที่โบรกเกอร์จะขอราคาจาก LP ให้ได้ราคาที่ถูกนั้นนะคะ ก็คือมันจะคล้ายๆกับการสัญญากับทาง LP คล้ายกับลักษณะของการซื้อส่งจำนวนมากๆ แล้วก็ขายปลีกเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกนั่นเอง ซึ่งแต่ละ LP นะคะก็จะมีเงื่อนไขขั้นต่ำที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวโค้ชจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ก็คือสมมุติว่าถ้า LP 1นะมีเงื่อนไขการค้ากับทางโบรกเกอร์ทุกๆโบรกเกอร์เลยไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์ไหนที่มาดีลราคาเขานะคะ เขาอาจจะมีเงื่อนไขว่าโบรกเกอร์เนี่ยจะต้องส่งออเดอร์ให้กับทาง LP 1อย่างน้อยจำนวน 2,500 หลอตต่อเดือนนะ แต่ถ้าหากโบรกเกอร์ใดที่มีความสามารถส่งออเดอร์มาให้ LP 1เนี่ยได้มากกว่า 2,500 หลอตต่อเดือนนะโบรกเกอร์นั้นเนี่ยอาจจะขอยื่นขอเสนอราคาใหม่กับ LP เพื่อแลกกับราคาที่มันถูกลงของ spread ก็ได้นะคะ และโดยส่วนใหญ่เนี่ยโบรกเกอร์จะไม่ทำสัญญากับ LP เพียงแค่เจ้าเดียว เขาอาจจะทำสัญญากับ LP หลายๆ LP นะคะ ก็เลยทำให้ราคาที่โบรกเกอร์นำมาเสนอให้กับลูกค้าอย่างเราเนี่ยจะเป็นราคาที่ทำการบวกกำไรเขาเรียกว่า mark up มันจะมากกว่าราคาดิบที่โบรกเกอร์เนี่ยได้มาจาก LP นะคะเขาเรียกว่า raw price นั่นเอง ที่ได้จากการตกลงกันระหว่างโบรกเกอร์กับ LP แต่ถ้าหากโบรกเกอร์ที่ได้ราคาที่ถูกลงจาก LP ตัวโบรกเกอร์เองก็จะสามารถเลือกที่จะอาจจะคงที่ spread ก็ได้ เอาไว้เท่าเดิมทำให้ตัวเองเนี่ยได้กำไรมากขึ้นจากการ mark up ราคานะคะหรือโบรกเกอร์เนี่ยอาจจะลดค่า spread ลงเพื่อสร้างฐานลูกค้าใหม่ แล้วก็อาจจะคงลูกค้าเดิมให้ใช้บริการต่อเนื่อง เพราะค่า spread เนี่ยเป็นปัจจัยแรก ๆ ที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจก่อนเปิดบัญชีโบรกเกอร์นะคะ แต่มันก็จะมี spread อีกแบบหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าการ mark up spread นี่แหละ ถ้าโบรกเกอร์ไหนเนี่ยเขาต้องการที่จะขยายตลาด อยากจะทำการตลาดเพิ่มขึ้น เขาก็อาจจะไปจับกลุ่ม ก็จะมีหลาย ๆ แบบก็จะมีเซลล์นะคะมี IB มีโค้ชทั้งหลายเนี่ยที่เขาทำการ offer ในเรื่องของ rebate คืนมาให้นะเวลาที่เราเทรดแล้วได้เงินคืนก็จริงๆเนี่ยมันเป็นการเหมือนคล้ายๆกับการ cashback คืนมาให้เรา สมมุติว่า spread เราเนี่ยอยู่ประมาณทัก 30-40 นะเราอาจจะได้ rebate คืนมากี่เหรียญก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่เงื่อนไขทางโบรกเกอร์อันนี้มันคือเป็นช่องทางหนึ่งในการขยายตลาดหรือทำการตลาดนะคะ อันนี้ไม่ได้ผิดเป็นการเรียกลูกค้าเพื่อใช้บริการกับโบรกเกอร์นั้น ทีนี้เดี๋ยวถ้าใครจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะว่า spread ที่ลึกกว่านี้มีอะไรบ้าง เร็วๆนี้นะคะโค้ชจะเปิดคอร์สที่แบบค่อนข้างจะ deep มากๆในการสอนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับคอร์สที่โค้ชจะเปิดเร็วๆนี้ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ใครก็สามารถเข้าเรียนได้อยู่ทุกที่คุณสามารถเรียนได้หมดเลยนะ โอเคนะ หวังว่าพี่ๆเนี่ยจะได้ความรู้วันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่โค้ชจะลงด้วยสำหรับวันนี้โค้ชได้ถูกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย